ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆสุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้ก็มีโอกาสพาพี่พาน้อง มาชมภาพมุมสูง ภาพมุมสูงของภูเก้าง่อม ภูเก้าง่อมนะครับ เส้นทางนะครับ เส้นทางภูเก้าง่อม ชีวิตคือการเดินทางนะครับ การเดินทางคือประสบการณ์ ประสบการณ์คือกำไรชีวิตนะครับ ภูเก้าง่อมก็สิเป็นเส้นทางที่ไปจากอำเภอด่านซ้ายนะ ไปอำเภอด่านซ้ายไปนาแห้วนะครับ นาแห้ว ใช้ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 2113 นะครับ 2113 นะครับ ด่านซ้ายนาแห้วเนาะ ภูเก้าง่อมนี่ก็สิอยู่ในเขตของอำเภอนาแห้วนะครับ อำเภอนาแห้วช่วงกึ่งกลาง กึ่งกลางนะครับ คำว่าภูเก้าง่อมนี่บางคนนะครับ หลายคนก็ว่ามันคือเลขเก้านะครับ คือเลขเก้า แต่สำหรับผมแล้วว่าบ่ได้คือเลขเก้านะครับ คำว่าง่อม มันเป็นเก้างอ เก้าคด เก้างอนะครับ เป็นเก้างอนะครับ ความหมายของผมนะครับ มันโค้งคดเก้าเทื่อนะครับ โค้งนี่นะครับ จังหวิดนะครับ จังหวิดโค้งเก้าเทื่อนะครับ ความหมายของผมนะครับ ระยะทางจากอำเภอด่านซ้ายไปนาแห้วกะประมาณ 44-45 กิโลพี่น้อง ใช้ระยะเวลาเดินทางกะชั่วโมงนะครับ ชั่วโมงกว่านิดๆนะครับ นิดๆนะครับ นี่คือภาพมุมสูงนะครับ ภาพมุมสูงของภูเก้าง่อมนะครับ ถนนที่มีความโค้งคดโค้งสวยงามนะครับ คดโค้งสวยงามของอำเภอนาแห้ว จังหวัดเลยนะครับ เนี่ยนะครับ จุดนี้เป็นจุดที่นักเดินทางทั้งหลายแหล่เนี่ย ทั้งหลายนะครับ ที่ผ่านมาต้องจอดนะครับ จอดชม จอดเที่ยวนะครับ ยกเว้นว่าขี่รถลืมคาวพี่น้อง ขี่รถลืมคาวมันหาหม่องจอดยากอยู่เด้พี่น้อง ถ้ารถหลาย ช่วงรถหลายนะครับ แต่ถ้าคอยขี่ไปขี่มาธรรมดาเนี่ย เห็นปุ๊บก็สิหาหม่องจอดทันทีนะครับ เพราะเขามีหม่องจอดให้นะครับ จอดรถได้หลายสิบคันอยู่นะครับ จอดรถได้หลายสิบคัน ถ้าเป็นช่วงเช้าๆนะครับ ช่วงเช้าๆก็สิมีหมอกนะครับ หมอกบักชนิดที่อัดแน่นเลยพี่น้อง หนาแน่นเลยแหละนะครับ ตามร่องเขาเนี่ย ตามร่องเขาข้างหน้าเฮาเนี่ย หมอกขึ้นหนาแน่นเลยนะครับ หมอกเต็มไปเบิดนะครับ แต่ถ้าช่วงสายๆก็หาเบิ่งยากแน่พี่น้อง หาเบิ่งยากแน่เนาะ ไปอำเภอนาแห้วก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมแวะนะครับ แวะนะครับ สิได้เห็นว่าถนนหนทางเนี่ยบ้านเฮานี่ก็มีความสวยงามนะครับ สวยงามหลากหลายนะครับ เนี่ยบริเวณนี้คือลานจอดพี่น้อง จอดรถได้เป็น 10 เป็น 10 10 คันนะครับ เนี่ย ส่วนบรรยากาศของภูเขานะครับ ภูเขาก็เป็นเทือกเขาสลับซับซ้อนนะครับ เส้นทางก็บ่สูงชันเท่าใดพี่น้อง ผู้ใดก็สามารถขับรถไปได้นะครับ เนี่ยสภาพคือเห็นเนี่ยนะครับ หลังจากขึ้นภูเก้าง่อมมาแล้ว นี่เส้นทางไปนาแห้วนะครับ ก็สิประมาณนี้นะครับบ่สูงบ่ชันนะครับ ไหล่ทางก็พอประมาณนะครับ ประมาณเมตรหนึ่งอยู่นะครับ ถนนดีนะครับเดี๋ยวนี้เขาสร้างใหม่ถนนดีนะครับ ถนนดีมากๆเลยนะครับ สะดวกสบายนะครับ สะดวกสบายผู้ใดว่าท่านเคยไปก็ไปเบิ่งนะครับเด้อภูเก้าง่อมนะครับ เส้นทางไปจากด่านซ้ายไปนาแห้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็นำความสวยงามนะครับ มาฝากพี่ฝากน้องส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ